พี่ไปบัตรแล้วนะ ไม่เอา
อ๋อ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  พอแล้วครับคุณพี่พอแล้วให้โอกาสผมเถอะสงสารผมเถอะ อ๋อ
สวัสดีนะคะ
Hi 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 แบมกวางมาแล้วนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพค่ะ
ยังแถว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 
อ๋อแถวแถววัดโพ
คือจริงๆทีมงานบอกว่าภารกิจวันนี้เราคือจะให้มันนวดในวัดโพ
นวดในวัดโพเนี่ยกวางอุตส่าห์แบบว่าอุ๊ยที่รักพรุ่งนี้เรามีคอนเทนต์ถ่ายที่วัดแล้ว <laughs> ไหนอะต่อแกงเดียวอะใช่
กะจะถ่ายรูปสวยๆในวัดอย่างเงี้ยเหรอ คือจริงๆแล้วถ้าเป็นในวัดก็จะดีแต่ว่าติดเรื่องการถ่ายทำอาจจะไม่ได้สะดวกสำหรับการแบบให้มีกล้องมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมาตรงนี้แต่ว่าเหมือนกันตรงที่ว่าคนที่นวดอ่ะอาจารย์ที่นวดเลยเนี่ยก็คืออาจารย์สอนที่วัดโพเหมือนกัน
อืม ใช่ ใช่
เดี๋ยวลองเข้าไปดู
หัวที่แบบมานวดวัดโพมันต้องเป็นยังไง
ปูเสื่อ
ที่เห็นเลย reference คืออยู่ในวัดเลย
ใช่ปูเสื่อใต้ต้นไม้ใหญ่ๆร่มๆแล้วก็แบบมีคนนวดนวดนวดให้เราอย่างเงี้ยละ
อยู่ที่พื้นอะ ในวัดเลยอ่ะ
ใช่
เจ็บแน่
กวางปกตินวดอยู่แล้วเพราะว่า
กวางนี่คือเวลาให้
สายไหล่
แบมกดนะแบบแรงๆอีกเธอแรงอีกเอาอีกมีแรงแค่นี้เหร่อท้าด้วยท้าด้วย
เออ ใช ใช่เออไป
ไป ลองดูครับคลายกันหน่อย
เย
มาตอนนี้อยู่กั้บอาจารย์ยาสวัสดีครับ
อาจารย์ยาสวัสดี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
อาจารย์ยาอยากให้อาจารย์เปิดโลกเรื่องการนวดให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าไม่ได้เป็นสายนวดเท่าไหร่
เคยนวดไหมคะเคยไปรับบริการนวดที่อื่นไหมคะ
เราเคยไหมกวาง
เคยไหมคะ
รับบริการนวดที่อื่นไหมคะ
รับบริการนวดที่อื่นเคยไหมคะ
อาจจะแบบ
อาจารย์ค่ะ
สาขาแบบรัชดาหรืออะไรเงี้ยฮะ
อ่า <laughs> ไม่ใช่นวดอย่างนั้น
ไม่ใช่อ๋อล้อเล่น
ที่นี่จะเป็นนวดไทย
อืม
นะคะที่คนจะนิยมมากที่สุด
อ๋อ
นวดไทยก็จะเป็นครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแล้วแต่นวดไทยก็จะมีนวดแบบน้ำมันไพลก็คือนวดไทยแล้วก็น้ำมันไพลแล้วก็จะมีการนวดอโรมา
อโรมา
อารมณ์มาก
ก็จะนุ่มลงมานิดนึง
แล้วมีปัญหาอะไรคะวันนี้
แบมหมอคือช่วงนี้2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งไปปีนเขาปีนป่ายครับก็เลยเริ่ม
เออ
กล้ามเนื้อก็ปวดเมื่อย
ปวด ใช่ปวดเมื่อย
ต้องการพักผ่อนแบบคลายเส้น
ใช่
ประมาณนั้นโอเค
อะไรประมาณนี้ใช่ครับแล้วก็ปกติคือทำพิธีกรหรือเล่นมือถือใช่ไหมฮะก็อยู่ท่านี้ก้มอยู่อย่างเงี้ยฮะ
ได้ ออฟฟิศซินโดรมหรือสมาร์ทโฟนซินโดรมอาการที่เป็นก็คือหนึ่งอาจจะรู้สึกมึนหัวแล้วก็ตาผ้ามัวแต่สาเหตุมาจากแขนตึง
มันคือ หรอ อ๋อหรอแต่มันลิงก์กัน
ใช่ ใช่ค่ะออกผลคือที่คุณแบมบอกมาก็คืออยู่กับโทรศัพท์
<gasps> ใช่
ค้างอยู่เวลานานๆเห็นไหมคะว่าแขนเราน่ะ
ครับ ใช่
ยกค้างอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสาเหตุของมันก็คือมาจาก
เห็นไหมคะ
แขนที่มันตึง
อ๋อ
ครับ
อ่า
ใช่ตัดภาพมาแต่กล้องเมื่อยแล้วนะฮะคุยกันยาว
<laughs> งั้นเดี๋ยวไปคุยต่อที่ตรงนู้นเลยดีกว่า
<laughs> ได้นวดไปคุยไปอะไรอย่างงี้ใช่
เออ
ได้ค่ะได้
ไหมฮะได้เนาะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยงั้นเริ่มกันเลย อยากจะถามครับว่าแบมจะรู้ได้ไงว่าอันนี้คือเจ็บแบบดีหรือเจ็บแบบไม่ดีอะครับ
ฝ่าเท้าฝ่ามือเป็นส่วนที่หนาถ้ารู้สึกเจ็บนี่แสดงว่าเขานวดถึงเส้นแล้วก็บางทีเท้าเนี่ยเมื่อยล้าการไล่จากขาเนี่ยเป็นการปรับเลือดขึ้นไปเลี้ยงหัวใจเสร็จแล้วมันจะทำให้เลือดน่ะเลี้ยงร่างกายนะคะแต่เขาจะไปเน้นส่วนที่เราเป็นให้เยอะหน่อย
อันนี้คือแบบเวอร์ชันเบาแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
แสดงว่าชอบประมาณนี้
ใช่ครับน่าจะชอบประมาณนี้หรือว่าน้อยกว่านี้อะไรเงี้ย
หลับไปแล้ว
หลับไปแล้วอย่างนี้แหละครับชอบอู้งาน
ยัง เมื่อกี้บอกพี่เขาว่าถ้าตดเราทำไงพี่บอกว่าตดอยู่ในผ้าเขาบอกตดอย่างนี้
ไม่เป็นไรค่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผายลมเป็นสิ่งที่ดีนะ
อาจารย์จะบอกว่าไม่เป็นไรจนกระทั่งได้กลิ่นของผมนี่แหละฮะคุณแม่นี่บอกว่าไส้เน่าเลยฮะ โอ้
ต้องรอบ
อะไรวะคุณมาเถอะคุณจะรู้
ตึงมาก
เหรอฮะโอ้โห
ไหวปะเนี่ย
เจ็บเส้นอ่ะเจ็บเส้นอ่ะอ๋อ มันคือวันที่พีคมากอ่ะ คือปีนเขามันเกาะเดี๋ยวพาไปนะ EP หนึ่งนะมันเกาะอย่างเงี้ยแล้วมันใช้ตรงแขนเนี้ยตรงที่กดอยู่เนี่ย โอ้ยปวดตด กดมือแล้วปวดตดคืออะไร
อย่าบอกว่าเราจะเอาหนัก
ไม่หนักแล้ว
อย่าบอกนะว่านี่เบา
ปกติถ้าบ่ามีคนหนักหนักกว่านี้เพราะว่าบางทีเราเจอคนตัวใหญ่ก็ต้องลงให้มันถึงเส้นเขา
อันนี้คือ
แต่อันนี้น้อง
เจอกระดูกเลยนะฮะ ยังไม่ทำอะไรเลยนะ
บอกเอาหนักเลยนี่คือจบละ
โอ้ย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 
ได้ไหม
โอ้
ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
ย้ำหลายรอบเดี๋ยวมันจะระบม ถ้าเอาหนักเลยระบม
โอ้ยปวดท้อง ไม่เอาเกรงใจ มันเหม็นมากผมแบบว่า
ถ้ามันมีน้ำมันมันก็จะไม่ค่อยเจ็บนะ
อ๋อนึกว่าจะไม่ค่อยเหม็น
เอาน้ำมันกบแล้วค่ะ อันนี้ถ่ายทำไปรายการอะไรคะเนี่ย
เจ็ดโลกน่ารู้
เดี๋ยวไปเปิดหาดู
ใช้คำว่ามาริโอเมาเลอร์ครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ อะไรกวางทำไมอ่อนนะ
เดี๋ยวรอดูว่า
จะอะไรนักหนา โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยแสดงว่าเนี่ยแสดงว่า
แสดงโอ้ว้า ไป
ปวดไหมคะ
ไม่ปวดเท่าไหร่
จะปวดข้างนี้ข้างนี้
ข้างนึงแค่ตึงๆอันนี้ปวดเลย อะไรอย่างเงี้ย
ข้างนี้เลยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ตัดท้ายนะ
เราแบบปล่อยตัวแล้วแบบเหมือนพี่เขาชวนคุยแล้วพี่เขาก็หักอย่างเงี้ย
กรึบปะกรึบปะ
ใช่
เก่งกันอ่ะ
มันตรงจุดที่แบบเป็นพิธีกรอะถือไมค์อะบ้าๆตรงนั้นใช่ไหมครับหมอ โอ้ยเจ็บ ปวดตัวนะ
เอาใหม่เอาลึกๆ
ตกใจ ตกใจสิโอ้เล่นใหญ่เหมือนเราเนี่ย ตกใจเลยกู
เป็นยังไงเมื่อกี้
มึงมาร้องแล้ว โอ๊ยพักยกได้ไหม
โอ้ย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  คุณพี่ไม่ล้างเลยอ่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยพอแล้วครับคุณพี่พอแล้ว โอ้ยให้โอกาสผมเถอะสงสารผมเถอะ
อันนี้คือนวดแบบระดับซอฟต์สุดแล้วใช่ปะ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งจากเท่าไหร่ครับ
จาก10จาก10
จริงไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ลงเลย
ไม่ร้องไม่เอา หนึ่งยังร้องขนาดเนี้ย10นี่ลงเลย
ไม่เอา จะได้ร้องได้ร้อง
กวางไม่โหดว่ะ
มึงก็ทายสิ ใคร
อีมิ้งเหรอ
มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูคือใคร
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร้องดังดี
Good night ครับราตรีสวัสดิ์พี่น้องชาวไทย สบาย สบายปะ
มันจะมีช็อตหนึ่งเหมือนแบบวิญญาณออกจากร่างแบบเอาอะไรก็เอาเถอะ แบบทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพอมันจบแล้วมันสบายจริงพอมันจบแล้วมันแบบโล่งอ่ะ แต่ตอนระหว่างทำตอนระหว่างรีดตอนระหว่างเค้นตอนระหว่างกดเนี่ย
ใช่ไม่ต้องบอกคนดู ไม่ต้องบอกคนดูคนดูเห็นหมดแล้ว เข้าถึงก็ถึงว่าทำไมแบบทีมงานบอกว่าที่นี่เป็นแบบอันดับต้นๆเลยปะ ใช่นวดวัดโพอย่างเงี้ยอย่าง
เป็นไงเธอต้องบอกเราเพราะว่าเธอแบบไปนวดมาหลายที่ไง
หนักกว่าหมายถึงว่าการลงแรงอ่ะจับเส้นอ่ะจะหนักกว่าที่กวางทำประจำแถวบ้าน ใช่
โหคุณพี่เขาโปรมากนะแบบว่าปรมาจารย์เลยแบบกดรู้เลยแล้วก็แบบมันคลายถ้าใครอยากนวดเลยนะจริงๆต้องเข้าถึงแก่นของแบบนวดแผนไทย
เก่งต้องมาที่นี่
นวดแบบวัดโพไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่มาอีกแน่นอนเดี๋ยวพาแบมมา
ได้มาแน่ติดใจ
โอเค ยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะคะ
ใครชอบคลิปนี้นะฮะอ่ะแล้วก็ subscribe ด้วยจะได้มีคอนเทนต์สนุกสนุกแบมกวางไปทำอะไรสนุกสนุกแบบนี้เรื่อยๆเลยไปละ
บาย
ไปนอน
เจง เจอกัน